พี่น้องต่อใส่มาพี่น้อง เนี่ย อืม
แตกอ้าปาก
อืม ยำระบึ้มนี่มึง น้ำแห้งเลยน้ำบุหรี่ไม่ได้ลงลงว่า
ปลาแดกกันนัวคักพี่น้องจ้า
อืม อืม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับเฮาสองคนในช่องตุ๊กตุ๊กแซ่บนัวจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยได้
ตำทะเลพี่น้องมีทะเลร่วม
ทะเลรวม หมึกสายกุ้งกุ้งลวกเด้งๆจ้านี่แล้วก็ไอ้ หมึกกล้วยติพ่อ
มือกล้วยมือกล้วย
หมึกกล้วยจ้าแซ่บๆเลยพี่น้อง มาจ้ะบ่เว้าหลายยายห่างมากินข้าวนำกัน
ตอนแรกพี่น้อง
กินข้าวแลง มื้อนี้วันหยุดแม่นบ่พ่อ
มันหยุดมันเสาร์
ที่เด็ดคือเก่าพี่น้องขาดบ่ได้อะไรเอ่ย หอมเจียว
หอมเจียวพี่น้องหอมเจียว
ตั้งนี่เอา ลุย มาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย
สดน้ำมันจะค่ำพี่น้อง
มื้อนี้มีตอนบักฮุงอยู่เด้อพี่น้อง
สดน้ำมันก่อน
แซ่บคือเก่า เผ็ด มันหลายไหมพี่น้องมันคนบ่ได้ จนล้นครก อืมพอแล้วจ้ะ
ไข่จักหน่อย
ที่ปลาก้อนเดียวกับตกพี่น้องเอ้ย อืม อืม กินเบิดบ่เนี่ย
อืม กระจอพ่อเนี่ย
ฮะ
กระจอ
อืมอยู่นี่ละ
อืม มามา อันนี้มีพี่น้องเป็นมากระจอ
ลืมพี่น้อง
อืม
ลืม เดี๋ยว จักบาทพี่น้องหูป่ะ
เดี๋ยวไม่มีแท่งตาพี่น้อง
ห้าสิบบาทพี่น้อง
สามหน่วยพี่น้อง
มันซ่อน
เอา หาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม นั่งอยู่กัน
อืม กุ้งหวานฮะ
อืม แกงนี่พี่น้อง
ใส่แต่แนวเหม็นๆโลดมัน
วันหยุดพี่น้องไม่ได้ไปใช้อะไรมื้อนี้ หมึกสาย
อืม กรอบบ่
อืม
ก็มาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าพี่น้อง
นี่เนาะ
อืม
ยายกินที่ไหนไปเกษตรบ้านเฮาอยู่เนาะ อ่ะนี่ อืม ต่อกันพี่น้อง
จ้าเนาะ
อืมอืม
เนาะ
ผมแก่ต่อเลยพี่น้องเลย
ผมก็ไม่ง่ายว่านะจ้ะ
อ๋ออืมอืม เม็ดพอดีพี่น้อง ให้มันกินกับแจ่วเลยอืม หักบ่เด้อ
ครับ
อืม
น้ำ ตัก อืม
อืม อืม
อืม
พอแล้วครับพี่น้องเด้อ
โอ้ เผ็ดละพี่น้องจ้ะ มันกล้วยหน่อยพี่น้อง มาแบบเป็นตัวตัว จ้ะ
พี่น้องมาเห็นมือกล้วย มือกล้วยลง ในตอนหมกฮุงพี่น้อง
โอ้ เกินมาก่อน
แต่เป็นผ้าแกงที่บอกพี่น้องตัวตัวอะไร ทางเพื่อนเนาะ มันบ้านห้อยละ
ไม่ได้แกะมาไว้นำพี่น้องแกะมันสดๆนี่แหละ อืมข้าวเต็มท้องเลยมากล้วยก็ได้
อืม
อืมป่าห่วง
ฝากความมึงพี่น้อง
ไปตกอีสานบ้านเฮาพุ่นกับบ่เนาะ
อืม ว่าเขาไม่แห้ง
อืมแห้งฮ้อนแห้งแล้ง
เนาะอืม อืม
ทั้งสตอทั้งผักขายตัวในกันดมเด้อมาแล้ว
อืม ก็บ่สุภาพ
อืมอืมตรงๆเสียเนาะพี่น้อง อืม
วะ
ครับ อืมสดๆแซ่บ มัน เพื่อนมันดูพี่น้อง
อืม
อืม
ถ้าเรากรอบดีพี่น้อง
ข้างผักสดก็ได้
เนี่ยกันมาพี่น้องเอ้ยสตัว หมูย่างเฮียนอนไปนอนพี่น้อง เห็นแต่ตัวเส้นบักขาใช่กัน <laughs> คักพี่น้อง
โอ้ยตำยามไหนว่าสิบ่เผ็ดก็
อืม
บ่แล้วดอก บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
เนาะเนี่ยคักๆให้พี่น้อง เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ เอามาเทียนนะ อันนี้พี่น้องเบิ่งบนเดียดโอ้ย โอ้ยพี่น้องบ้านนี่ เฮ้ยคัก
ตุ๊กตุ๊กปากปลาแดก
อืม เนาะ มันใส่ตัวพี่น้อง ตัวไง อืม อืม อืม
พี่น้องสิว่ากินแต่ผ้ากินแล้วตำบักหุ่ง
อืม
กินคาบได้ก็กินแล้วตำบักหุ่งพี่น้อง
เข้ากันครับ งำ งำมะมุก กับน้ำปลาแดกกับตำหุ่งอ่ะ ไป คลุกกับตะตอนเนาะ มันกินหึ่นๆจังเลย
ลูกชายก็มากินตำบักหุ่งกับทอดไข่
อืม
ตำบักหุ่งตำบักถั่ว แม่มันนี่ ทั้งพริกแห้งทั้งพริก <coughs> สด
อืม กุ้งตัวนี้พี่น้อง
กุ้งหอมหวานอีหลีมาเนี่ย ลวกก็ลวกพอสะดุ้งสะดุ้ง
มันไม่กุ้งดิบพี่น้อง อืมลงมาแล้วเลยเนาะ พี่น้องสอดแสงหน่อยพี่น้อง เนี่ย อืม
แตกในปาก
อืม ยำระบึ้มนี่เมือง ยำแห้งเลยน้ำบุหรี่ไม่ได้ลงลงว่า
ปลาแดกกันนัวคักพี่น้องจ้า
อืม อืม
พ่อ ขอสตออีกนะ
จางปักพี่น้อง เอา กินได้กินได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวย่ำกินไม่ได้มันอีถามหา เดี๋ยวจะอยากจะอยากโอ้อยากเด้อยากได้บ่ได้กินได้เจีย น้ำมีกินสมอยากเนาะ
เด็ด พอละพ่อ
ก็แล้ว
เอาไหม
เออ เอามาพี่น้องมาเฮา เนี่ย มันดีพี่น้องมันดี อืม
เป็นไงป้าป้า
อืม
น้ำได้หลายพี่น้อง
นกขาบาน
เดี๋ยว
อืม ต้องเสียงน้องกรอบกรอบก็แบบ อืมโอ้ย
หืม
สืบขี้มูกได้บุหรี่พี่น้องเลย วันนี้ยังจะรักด้วย
อีกหมูเกิด เหลือตอนหนึ่งเอามา
ไม่ได้เกรงใจเลย
รักเขา
น้องทำตาสวดนี่แหละ อืม อืม
อืม อืมพี่น้อง เผ็ดคักเลยเนี่ย ขนาดปลาแดกมันนัวเนี่ย กินบ่ได้เลยเผ็ดแห้ง อืม ไม่ได้ รักพี่ล่าน้องจะห้ามไป สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะจ๊ะเข้ามาเบิ่งคลิปเฮาใหม่ๆเพิ่งเข้ามาเบิ่ง ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาสองคนนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาคลิปทำคลิปดีๆออกมาต่อไปเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
จ้าคลิปสำหรับคลิปนี้เฮาก็ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า
ขอลาพี่น้องคลิปนี้ครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า